ไม่แผ่วเลยจริงๆบรรดานักท่องเที่ยวทำร้ายร่างกายกันและล่าสุดคุณผู้ชมขาข่าวเบื้องต้นบอกว่าเป็นสาวสองค่ะตบตีกันนะคะซึ่งซอยบางลาหลายคนรู้ว่ามันเป็นสถานบันเทิง
อืม โอ้ คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะยันเช้าอ่ะ
คนเยอะ ถูกต้อง ยันเช้าใช่ไหมยันหว่างเลยอย่างเงี้ย
ถูกครับ อืม
แต่ปรากฏว่ามีคลิปนี้ออกมาโดยมูลเหตุบอกว่าการทำร้ายร่างกายกันครั้งนี้แย่งแขกกันค่ะ
ไม่แผ่วจริงๆ
โอ้จริงๆคลิปนี้ความยาว1นาที39วินาทีนะคะแต่เราตัดมาบางช่วงบางตอนที่ได้เห็นว่ามีการเตะเสยมีการเอารองเท้าตบหน้ามีการทำร้ายร่างกายกันเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเพจโหดจังภูเก็ตค่ะแชร์คลิปนี้พร้อมระบุข้อความบอกว่าดิฉันขอพูดคำสุภาพนะแต่จริงๆมันมีคำหยาบอยู่
ครับ อืม
เนี่ยทำมาหากินกันในซอยบางลาป่าตองไม่สำนึกทำชื่อเสียงในซอยเสียหายหมดเถื่อนเกินซอยบางลาป่าตองตีกันยับแย่งชิง นะเนี่ยคุณผู้ชมเขา บรรยายไม่ได้พูดออกอากาศไม่ได้แต่เขาฝากตำรวจค่ะแล้วก็ผู้กำกับเมืองป่าตองฟิตฟิตหน่อยคือให้ทำงานอะนะอย่าเอาเต็มอุ้ย
อ่า อยากเอาแต่อะไรฮะ
อ่าน
เพราะเขาเขียนมาแบบนี้จริงๆอันนี้
คือไม่ให้ใช้แต่ปาก
ในเพจเขาเขียนแบบนี้ครับ
ในเพจเขียน แล้วเขาบอกขอให้ขยันทำงานพูดง่ายคือให้มาช่วยกวดขันดูแลไม่ให้เกิดสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าการทะเลาะวิวาทกันในพื้นที่ซึ่งมันเป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวเอาแบบนี้ก็แล้วกันแล้วก็ติดแฮชแท็กภาค 8 ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
โดยคลิปนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นในซอยบางลาป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วเราจะเห็นในคลิปว่ามีสาวประเภท 2 อยู่ด้วยและภาพที่เห็นคือเป็นลักษณะของการรุมตบรุมตีทะเลาะกันด่าทอกันไปมาคลิปนี้ถูกแชร์กันไปทุกคนโทษสาวสองก่อนเลย
อืม
คุณผู้ชมคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
ครับโอ้โหคอมเมนต์นี่มากันแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะหลายคนบอกว่าเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ ทำไมทำแบบนี้รู้สึกมันเหมือนแบบฝูงลิงทะเลาะกันน่ะนี่เดี๋ยวคนถ่ายจุดๆอะไรไม่รู้นะฮะเนี่ยขาตบตีแย่งแขกกันแบบนี้ทำร้ายนักท่องเที่ยวสร้างภาพลักษณ์ที่เสีย
โอ้ นี่ค่ะ
นี่ฮะเป็นประจำครับแอดครับตรงนี้เขาบอกว่ามีการทะเลาะแย่งแขกกันเป็นประจำเลยเหรอ
เนี่ยแหละค่ะแล้วภาพลักษณ์มันก็เลยส่งผลไป
ครับ
ล่าสุดทีมข่าวใหญ่ช่อง8เราเช็คไปนะคะก็ไปยังตำรวจในพื้นที่คุณผู้ชมพบว่าตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดมาแจ้งความกับตำรวจแต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะเห็นคลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์แล้วก็เก็บข้อมูลเอาไว้ทุกส่วนแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนจนทราบว่าการทะเลาะวิวาทแย่งชิงลูกค้าต่างชาตินั้น ปมนี้จริงๆค่ะแต่คนที่ตบตีต้นเรื่องไม่ใช่สาวสองนะคะ
อา
เป็นผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้า
ครับ